ปัจจุบันคนไทยยังประสบปัญหาการเข้าถึงบริการสุขภาพที่ล่าช้า ทำให้ประชาชนมีโอกาสรับการรักษาที่ลดลง แล้วเราจะทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการคุณภาพได้อย่างไร กระทรวงสาธารณสุขจึงได้จัดตั้งคลินิกหมอครอบครัว เพื่อให้การดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ที่ใกล้บ้าน เข้าถึงบริการอย่างใกล้ชิด ลดความแออัดจากโรงพยาบาล ลดความเหลื่อมล้ำ และประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพ คลินิกหมอครอบครัวประกอบด้วย แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว พยาบาลวิชาชีพ และเครือสหวิชาชีพ คลินิกหมอครอบครัวมีการทำงานอย่างไร ให้บริการให้คำปรึกษาการส่งเสริมสุขภาพและการรักษา วางแผนครอบครัว บริการทันตกรรมและแพทย์แผนไทย และยังร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลขุนควร บริการส่งผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ ส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรคในชุมชน ทำปฐมภูมิแล้วได้อะไร
สวัสดีค่ะเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ ประจำ APC ขุนควนนะคะ อยู่ที่นี่มาประมาณ4-5 ปีแล้วค่ะ ถ้าถามว่าทำปฐมภูมิแล้วได้อะไร ต้องบอกว่าได้ในส่วนของความภาคภูมิใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชนมีสุขภาพจากการที่เขาต้องเดินทางนะคะ ไปรับการบริการที่โรงพยาบาลนะคะลดระยะเวลารอคอยนะคะ เขาไม่ต้องรอนาน เขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันของเขาได้ แล้วที่สำคัญเนี่ยเราเห็นความร่วมมือ แล้วก็เห็นความกระตือรือร้นของชุมชน แล้วก็ผลพวงจากการดูแลสุขภาพของประชาชนทำให้เขาสามารถที่จะป้องกันโรคนะคะ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมโรคของตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิตยาปินตาค่ะ ตั้งแต่เกิด PCC ขึ้นมานะคะทำให้มีการเชื่อมโยงของระหว่างระบบปฐมภูมิและทุติยภูมิค่ะการก็มีความมั่นใจเนื่องจากว่าได้พบแพทย์บ่อยขึ้น แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ประชาชนใน PCC ขุนควนเป็นเขตให้บริการที่ได้รับการบริการจากแพทย์ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหมอคนที่หนึ่งของหมู่บ้านนะเจ้าก็ได้ดูแลผู้สูงอายุคนไข้ติดบ้านติดเตียงนะก็ดูแลด้านสุขภาพ แล้วก็
อสมอย่างมาเนี่ยเพิ่นก็มาพอมาฉีดยานี่เพิ่นก็มาเฝ้ามาพอดูแลตั้งอนามัยเนี่ยเข้ามานี่เห็น3-4 คนเนาะก็มาเดี๋ยวนี้ผมอุ้ยกับผมใจกับหมู่ลูกหมู่หลาน